สวัสดียามเช้าวันเสาร์ค่ะ ก็บ่ได้พ้อห่างหาย บ่ได้ลงคงลงคลิปหยังเลย เหนื่อย บ่มีเวลาจะอิทำคลิปอิหยัง ก็มื้อนี้เข้างานเก้าโมง ไป
วันนี้ทำงานเสร็จก็ชวนน้องออกไปย่าง เพราะว่าไปเบิ่งหม้องใกล้หม้องโรงแรมก็คือ เอ่อ ออ เมืองออสโลเอสค่ะ เป็นประวัติศาสตร์ลาวโคราชก็รู้ย่อคือมันเป็น เอ่อ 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 แม่น้ำของบีเยินสกาอยู่เขตเซนเทนตุมหรือในเมืองออสโลเนาะค่ะ ก็อยู่เป็นชั้นตั้งระหว่างของ เอ่อ แกมและเบนหรืออากาฮุสฟอสติดหรือเมือง เป็นหน้าที่ของแม่น้ำสู่อาเกอร์เซลวะตั้งแต่ทศวรรษ สองพัน เป็นต้นมาก็มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงท่าเรือคอนเทนเนอร์ หรืออาคารอเนกประสงค์ขนาดกลางตั้งอยู่ขอบฟ้าของทางทิศเหนือหรือตะวันตกออกเฉียงเหนือประมาณนี้ค่ะ ย่านอยู่อาศัยของเชอร์เลนเกน อยู่ระหว่างการก่อสร้างโอเปร่าแห่งชาติหรืออยู่ที่เยินวิกา ก็มันมีทั้งห้องสมุดสาธารณะของออสโล พิพิธภัณฑ์ก็ตั้งอยู่ละแวก เอ่อ อาคารหลังแทนที่ของพิพิธภัณฑ์ของที่ตั้งเดิมใน สองพันยี่สิบ ประมาณนี้แหละค่ะ ลาวโคราชบ่ค่อยอ่านประวัติศาสตร์เท่าใดก็ลาวโคราชก็เก็บบรรยากาศ ก็มื้อนี้มันแดดดี แดดร้อนคัก กี่องศามื้อนั้นละ ยี่สิบเก้า องศาเท่าใด แดดร้อนคักค่ะ คนฝรั่งเนาะค่ะ เขามาออกมาเห็นก็เห็นแดดเขาก็ออกมากัน เพราะว่ามันเป็นชุมชนหรืออพาร์ตเมนต์ของเก่าแก่ของแบบมันปรับปรุงก่อสร้างของออสโล แล้วก็มีแบบคนมีเงินมีเงินแหน่อยู่ในเมืองนี่อะค่ะ แล้วก็พอเขามีแดดก็มันรอบๆข้างของทะเลนี่มันสิเป็นพวกอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์แล้วก็ไอ้บ้านพงบ้านพักค่ะ ก่อสร้างมันแล้วก็มีทั้งท่าลงท่าเรือ อันนี้คือประวัติศาสตร์คือคนแก่ผู้ชายแก่อยู่ในโซนเนี่ยค่ะ โซนของเมืองเยินวิกเกน ลาวโคราชออกเสียงบ่ถูกบ่ต้องมาดราม่าเด้อค่ะ ก็อยากรู้ประวัติศาสตร์เข้าไปอ่านเบิ่ง เพราะว่าลาวโคราชบ่ได้อ่านคือคร่าวๆเป็นแค่นี้ แต่ลาวโคราชออกมาเบิ่งเพราะว่ามันเป็นแดดลงแดดดี ชวนน้องออกมาก็มาดื่มกันนิดเนาะ ดื่มแก้วหนึ่งแล้วก็กินอาหาร เพราะว่าเลิกงานลาวโคราชไปกินอาหารเที่ยง เบิ่งคนค่ะ คนหลายคัก ออกมา มันเป็นท่าน้ำ คนหลายคักอีหลีค่ะ อ่า ทรงอาศัยอยู่กันหลาย มันเป็นเมืองในเมืองเนาะค่ะ ติดกับทางรถไฟสะดวกสบาย แล้วก็โรงแรมลาวโคราชก็อยู่ติดกับหม้องนี้เลย ก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันช่องลาวโคราช in Norway หรือลาวโคราชสะใภ้ in Norway เนาะค่ะ ก็อ่าห่างหายเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์ลาวโคราชจะได้ลงคลิปเที่ยหนึ่งเพราะว่ามื้อนี้วันจันทร์ <coughs> วันจันทร์ที่ยี่สิบหกเมื่อวานนี้ก็วันอาทิตย์อ่างานได้ห้องบ่หลายแต่ว่างานหลายเพราะว่ามันเป็นห้องออกบ่ได้เขาว่าได้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าห้องห้องอยู่หลายมันก็ไคอยู่แต่ว่ายี่สิบห้องหรือสิบแปดห้องแต่ว่าห้องออกหมดนี่ก็ถือว่าหนักอยู่ค่ะเพราะว่าห้องออกคือลูกค้าออกเขาต้องเฮ็ดเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างบางห้องก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์เขาก็จะดื่มวันศุกร์เขาก็จะดื่มซี้นะคะมันก็มีขยงขยะให้เราเก็บหลายแฮ่งหน้าร้อนนำจั่งซี้นะคะถ้าหน้าหนาวก็ยังโอเคหน้าหนาวก็อียากยากคนละแบบค่ะยากคนละแบบมันบ่มียากมีง่ายมันก็สลับกันไปจั่งซี้นะคะถ้าว่าได้ห้องหลายก็สิเป็นพวกห้องอยู่หลายจั่งซี้นะคะเมื่อวานก็เมื่อวันวันเสาร์ลาวโคราชก็เลิกงานก็บ่ถือว่าเร็วดอกเพราะว่าก็เลยเวลาไปอยู่แต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยก็เลยออกไปเก็บบรรยากาศหม้องนั่นล่ะหม้องเก่าแต่ว่าคนละโซนจั่งซี้น่ะค่ะเพราะว่าแดดมันดีแดดแดดดีเกินค่ะแดดดีจนแบบแขนโคราชนี่ไหม้เลยก็สามสิบกว่าองศาไปกับน้องเมื่อวันเสาร์เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ออก <coughs> เพราะว่านี่ห้องออกหลายก็เหนื่อยแล้วก็ไปช่วยน้องนำลาวโคราชค่ะว่าแล้วงานแล้วส่วนมากก็บ่ได้กลับบ้านเลยดอกค่ะเพราะว่าจะถามหัวหน้าว่ามีคนยังบ่แล้วบ่เพราะว่านึกถึงห้องเจ้าของเวลาเจ้าของเฮ็ดแล้วเหลือคนเดียวจั่งซี้นะคะก็ <coughs> อยากไปช่วยเขาจั่งซี้นะคะบางทีหัวหน้าก็ว่าบ่มีเหลือเขาเหลือห้องเดียวบ่ต้องขึ้นไปช่วยดอกแต่ว่าส่วนมากอีช่วยน้องคนไทยโคราชนำกันนั่นล่ะค่ะที่ไปได้ไปช่วยเขาเขาก็ส่วนมากก็เป็นคนผิวสีแหน่เพราะว่าเวลาเขาเวลาลาวโคราชบ่แล้วนางก็มีน้ำใจมาถามจั่งซี้นะคะนะมาถามแล่นมาถามเพราะว่านางจะเสร็จช้าพร้อมลาวโคราชคนสาวผิวสีก็อีช่วยกันเก็บขยงขยะลงไปนำกันแหน่เป็นบางครั้งจั่งซี้นะคะก็นั่นล่ะเวลาลาวโคราชแล้วลาวโคราชจะไปถามเมื่อวานนี้ก็ได้วันเสาร์ก็ได้ย่างออกไปชมบรรยากาศในของออสโลแต่ว่าลาวโคราชไปถ่ายทงถ่ายหยังลาวโคราชบ่ค่อยรู้ประวัติอิหยังเท่าใดเพราะบ่ได้เข้าไปอ่านประวัติคืออิหยังคืออิหยังแต่ว่าหม้องสถานที่ที่ลาวโคราชไปใกล้ๆกับโรงแรมลาวโคราชก็เป็นแบบอิหยังล่ะคะประวัติศาสตร์เขาก็มีอยู่ล่ะแต่ว่าลาวโคราชบ่ได้เข้าไปอ่านข้อมงข้อมูลอิหยังแล้วเอามาเล่าเพราะว่าลาวโคราชบ่รู้รายละเอียดลาวโคราชก็จะบ่เล่าก็อิถ่ายภาพที่ว่าเว้าตรงนั้นเลยจั่งซี้นะคะก็มันยังบ่น้องบอกว่ายังบ่ทั่วเดะอันนี้ไปอีกโซนหนึ่งว่าซั้นเดี๋ยวมื้อใดเลิกเร็วเราอิเอาสาดไปปูนั่งอีกโซนหนึ่งว่าซั้นโซนที่เราไปขึ้นเรืออีกว่าซั้นก็ลาวโคราชก็ได้ไป
<coughs> อาทิตย์ก่อน อาทิตย์วันที่ยี่สิบก่อนนั่นล่ะ ลาวโคราช เสาร์ เสาร์ที่แล้วนู่น นู่นนู่น <laughs> ลาวโคราชบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วเอามาลงมื้อต่อมื้อจั่งซี้ค่ะ ก็อิ ก็อิสับสนกับวันที่แหน่ ว่าไอ้บริษัทเอาไปลงเรือลงเรือก็สนุกสนานม่วนซื่นกัน ลาวโคราชดื่มบ่ดื่มลาวโคราชก็ม่วนได้เป็นคนที่ว่าบ่จำเป็นต้องดื่มแล้วก็ต้องเล่น หรือว่าคันว่าไปงานปาตงปาร์ตี้ก็บ่จำเป็นต้องไปนั่งแอ๊บเป็นนางเอกจั่งซี้น่ะค่ะ ลาวโคราชบ่แม่นสไตล์แบบนั้น ถ้าว่าออกไปดงไปดื่มก็อิเป็นสไตล์ดื่ม คันว่าอยู่เฮ็ดหม้องเฮ็ดงานก็อิเป็นหม้องเฮ็ดงาน ถ้าว่าไปปาตงปาร์ตี้กับหมู่กับพวกไปสนุกสนานก็คือสนุกสนาน บ่ไปนั่งไปนั่งแอ๊บแอ้ หรือค่อยไปนั่งสอดแนมส่องเบิ่งอีนั่นเป็นจั่งซั้นอีนี่เป็นจั่งซี้ค่ะ ลาวโคราชบ่ บ่มัก เขาว่าไปม่วนก็คือไปม่วนเล่นก็คือเล่น บ่ต้องมาวางมาดไอ้นางเอกใส่จั่งซี้น่ะค่ะ วางเก็บ เก็บอาการเป็นกระเม็บกระเมี้ยมคอยส่องสอดแนมเบิ่งคนเอามาเว้า บ่ค่ะ ลาวโคราชบ่ บ่ บ่สไตล์นั้น อยากเว้าก็เว้าเดี๋ยวนั้น อยากเล่นก็เล่น อยากไปม่วน อยากไปปาร์ตี้ คือไปปาร์ตี้ค่ะ บ่แม่นเป็นมาดนางเอก มาดมาดาม บ่ บ่ ถ้าว่าตั้งใจไปม่วนก็คือไปม่วนอีหลี บ่มานั่ง ถ้าว่าไปม่วนก็คือไปม่วน ถ้าคิดว่าตัวเจ้าของบ่มักก็บ่ต้องไปจั่งซี้น่ะค่ะ เป็นจั่งซี้มากกว่า ก็นั่นล่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้ ให้มาเบิ่งเนาะค่ะ ลาวโคราชก็มื้อนี้วันจันทร์ ก็ว่าอิเฮ็ดน้ำจิ้มสุกี้ เพราะว่าน้ำจิ้มสุกี้เก่ามันโดนแล้ว ก็ตั้งแต่เฮ็ดงานมาก็บ่มีเวลาได้ปิ้งย่างกับสามีเนาะค่ะ สาม ก็เลยนั่นล่ะน้ำจิ้มมันคงเก่าแล้วโคราชจะเททิ้งแล้วก็เฮ็ดใหม่แล้วใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่ามื้อใดหยุดแดดดีๆก็จะอิปิ้ง แต่ว่ามันร้อนค่ะ บ้านอพาร์ตเมนต์ลาวโคราชมันน้อย ถ้า แล้วก็อีมาปิ้งย่างมันก็ร้อนบ่คือหน้าหนาว หน้าหนาวนี่ก็ยังอีปิ้งย่างมันก็โอเคอยู่ เพราะว่ามันได้ซดน้ำร้อนร้อนเนาะค่ะ อันนี้เมื่อวานนี้เลิกงานมาวันอาทิตย์ก็บ่ได้ไปไส เฮ็ดซอย ซอยน้อง ที่จริงลาวโคราชแล้วตรงเวลาแล้วก็ขึ้นไปซอยน้องก็เลยกลับมาบ้านหกโมงกว่า สามีก็อีเฮ็ด อ่า อาหารครบรอบเจ็ดปี อยู่นำกัน ก็พอดีเลาเตรียมมงเตรียมหมูไว้ก็เลยบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดคือรักฉันเหนื่อยฉันบ่หิว แล้วก็ วินขี้ <laughs> ลูกค้าทิ้ง ทิ้งขี้ไว้ให้เฮ็ดสองห้อง เพราะว่ามันแบบมันโดนแล้วมันแห้งติดเคอะโถส้วมโถส้วมตามฝาผนังซี้นะคะ ก็บ่ได้รังเกียจเพราะว่างานของเจ้าของ แต่ว่ามัน มันเห็นภาพแล้วมันบ่นึกอยากกินอิหยัง เลิกงานมาแล้วว่าที่รักฉันบ่อยากกินบ่ต้องเฮ็ดดอกซั้นดอกว่า เพราะว่าลาวโคราชก็กินไอ้อิหยังล่ะขนมที่ลูกค้าซื้อทิ้งไว้ให้ แล้วก็มาบ้านก็เลยพ่อใหญ่กับอีเทก็เลยบอกว่าไปลงไปดื่มข้างล่างเถาะซั้นดอกว่ามันร้อน มันร้อนแรงน่ะค่ะ แล้วแดดมันร้อนก็เลยลงไปดื่มข้างล่างกันคนละแก้ว ก็พ่อใหญ่ก็ขึ้นมาซื้อแฮมเบอร์เกอร์เขามากิน ก็คีบับเลานั่นล่ะ ลาวโคราชก็กินไอ้ลวกเส้น ลวกเส้นหมี่ใส่กับไอ้แกง แกงเผ็ดที่ห่อไปกินนำน้องที่หม้องเฮ็ดงาน ก็แค่นั้นล่ะค่ะ แล้วเราก็แก๊กสองตายายบ่มีอิหยังเลิศเลอเพอร์เฟกต์อิหยังดอก เพราะว่าบ่ได้อยู่ใน เอ่อ อิหยังล่ะ มันอยู่ในแบบโมเมนต์ของสองตายายแล้วก็แก๊กบ่มีหยังหวือหวงหวือหวายนำเขาจั่งซี้น่ะค่ะบ่ได้เป็น เอ่อ แล้วก็อยู่อพาร์ตเมนต์ก็บ่ได้เฮ็ดอีเฮ็ดสวนก็เฮ็ดบ่ได้หรอกค่ะ เบิ่งข้างหลังมันก็อะเยาะอะแยะของลาวโคราชบ่บ่พอได้เฮ็ดอิหยังดอกค่ะ มันอยู่อพาร์ตเมนต์น้อยๆมันบ่มีสถานที่ผักเผือกก็บ่ได้ปลูกมาใหม่ๆมันอยู่เราไปเฮ็ดงานตอนนั้นเรียนก็ ห่วงอยากเฮ็ดพงเฮ็ดผักอยู่ล่ะ ก็เลยมาอยู่นี่แล้วมันสถานที่มันบ่อำนวยแล้วก็เราบ่ว่างที่มาปลูกพงปลูกผัก ปลูกก็บ่คุ้มค่าซื้อดงซื้อดินจั่งซี้น่ะค่ะซื้อดินก็แพงกระถางก็แพง เอ่อลงทุนไปสองสามพันได้กินผักสะลงสลัดกระจิกกระจอกหัวต้นหงต้นหอม ซื้อกินง่ายกว่าก็เลยบ่ซื้อ แต่ว่าพอเราปลูกก็มันมีความสุขอีกอย่างหนึ่งอยู่แต่ว่าเราบ่มีเวลาตอนนี้เพราะเฮ็ดงานตลอด หั้นแล้วก็ คิดถึงพี่น้องทุกคนเนาะค่ะ เราเข้ามาคุยมาทักกันแล้วก็ชมบรรยากาศที่ ลาวโคราชเก็บให้เบิ่งก็อีเป็นผสมผสานกันไปเนาะค่ะ อันนี้ เพิ่งตื่นมาล้างหน้ากินกาแฟ เดี๋ยวอีเตรียมตัว ออกไป เบิ่งของไว้เฮ็ดน้ำยาสุกี้เอ้ยบ่แม่นน้ำจิ้มสุกี้ปิ้งย่างจั่งซี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ลาวโคราชแหน่เด้อค่ะ ยอดเอ่ออิหยังก็ผู้ติดตามบ่กระเปลี่ยนไปไสดอกเพราะว่าลาวโคราชบ่ได้เฮ็ดงานอิหยังต่อเนื่องเนาะค่ะแล้วก็บ่ได้เข้ามาทักมาทายแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาโต้ตอบพี่น้องเท่าใดในคอมเมนต์ แล้วก็บ่ได้ไปคอมเมนต์ผู้ใดเท่าใดจั่งซี้นะคะมันก็เลยเป็นการว่าเรา ทำแบบคลายเครียดเนาะค่ะแล้วก็ได้เจอพี่น้องแล้วก็แบ่งปันพี่น้องในช่อง นิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้รู้จักพี่น้องในช่องนิดๆหน่อยๆก็ตามไปตามสตงตามสเตถ้าลาวโคราชบ่ได้เข้าไปทักไปคุยอิหยังก็ขออภัยไว้ณตรงนี้เนาะค่ะ ก็ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกน้ำใจที่มีให้ลาวโคราชเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย